สวัสดีค่ะ ขอเสนอเมนูครบรสยอดนิยม ไก่ผัดเม็ดมะม่วงหิมพานต์ ส่วนผสมอยู่ใต้คลิปนะคะ ไก่หั่นชิ้นสี่เหลี่ยม นำไปหมักกับพริกไทยและเกลือ ทิ้งไว้อย่างน้อยหนึ่งชั่วโมง แล้วนำไปคลุกกับแป้งสาลีอเนกประสงค์ นำไปทอด ด้วยไฟกลาง พอเหลือง ตักขึ้น เม็ดมะม่วงหิมพานต์ พริกชี้ฟ้าแห้ง นำไปอบหรือทอดก็ได้ หอมใหญ่ พริกสามสีหั่นสี่เหลี่ยม พริกสามสีนำไปผัดกับน้ำมัน จนขึ้นเงา ตักพักไว้ หอมใหญ่ นำไปผัดกับน้ำมัน จนขึ้นเงา ตักพักไว้ มาทำส่วนผสมของซอสนะคะ ซอสพริกน้ำมันหอย น้ำมันพริกเผา น้ำตาลทราย พริกไทยป่น พักไว้ค่ะ กระทะร้อนใส่น้ำมัน กระเทียมสับ เจียวกระเทียมให้เหลือง ใส่ส่วนผสมของซอสที่เตรียมไว้ คนให้ส่วนผสมเข้ากัน เข้ากันแล้ว ซอสเดือด ใส่ไก่ พริกสามสี หอมใหญ่ พริกชี้ฟ้าแห้ง เม็ดมะม่วงหิมพานต์ ต้นหอม ปิดท้ายด้วยเหล้าจีน คนทุกอย่างให้เคลือบกับซอส เมนูนี้รับรองใครรับประทานแล้วต้องติดใจ ขอบคุณที่รับชมนะคะ สวัสดีค่ะ